ทำไมจะหลงผิดอีกล่ะ จะฆ่าแม้กระทั่งอาจารย์ตัวเอง เลวสิ้นดี
หุบปาก อย่ายุ่งเรื่องของข้า เจ้าทำลับๆล่อๆต้องเลวเหมือนคนเมื่อกี้สองคนเนี่ย
ใช่ คนเมื่อกี้สองคนน่ะเป็นคนเลว คนที่ถูกฆ่าตายหักหลังพระกยาจก ส่วนคนที่หนีไปนั้นเป็นอ๋องน้อยมองโกล ใต้ซือกันแต่คนพาลนับว่าเป็นกุศลดีแล้วเหมาะสมแล้วด้วย
ฆ่าคนเป็นกุศล ฮะ ไม่ต้องมาสอนข้า
ดี งั้นก็จะสั่งสอนท่านให้รู้สำนึกเองวันนี้ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไต้ซือเตรียมตัวตายได้แล้ว
ตายเลย
สำนึกแล้วใช่ไหมว่า ความตายมันน่ากลัวขนาดไหนอะ